เอยโยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม LKT วันนี้เราอยู่ใน Ben เท็น part ที่สี่แล้วนะครับผม ก็ต่อจาก part สามเลย มาดิครับ อือหือถ้าจะมากันขนาดนี้ ว่าไง บ่นคุยอะไรสัตว์ ไม่อยากฟังมึงบ่นอ่ะ ขอรีกอได้แล้วบ้างนะขอรีได้ไหมนะ แม่งพูด เอ็กซ์อ่าดิฮิตบาร์เนี่ย ฮิตบาร์ฟาดนะตีนไปทีนึงตีนไปทีนึง เฮ้ยเฮ้ยนี่หลบ เอ้ยเอ้ย มาดิ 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 คลิปนี้ผมต้องจะรวม part ที่สี่กับ part ที่ห้าไว้ที่เดียวกันเลยนะผม เพราะว่า อยากรวมไง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเบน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  โอเคไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์แม่งกระแทกหน้า มึงกระแทกหน้าใครมึงกระแทกหน้าใคร มาเดมาเด โดดลงไปโดดอุ้มไอ้สัตว์โดนกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเก่งยิ่ง ยกโอ้โหโดนอีกแล้ว อืมไม่โดนละ มามา มึงจะไปจับเสาไฟได้ยังมึงจะไปจับเสาไฟได้ยัง มาเออหือไอสัตว์ มาดิ มาดิไปจับได้แล้วไปจับได้แล้วแล้วก็ช็อตหน้าไปทีหนึ่ง หน้าพังไปดิ เหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้น เฮ้ย โดดลง ช่วงนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่ว่างเดี๋ยวจะลงให้หลายๆคลิปเลยวันนี้ ขอโดดหลบไปก่อน เก็บสายฟ้าเล่นได้ไหมนี่ ไอสัตว์ยิงยาวแล้วเกินนะมึงมาดิ จะซัดหน้าใคร ซัดหน้าพี่อ่ะมึงต้องมีคิดใหม่ อ่ะดิต่อยยาวต่อยยาว เล่นฮิตบาร์ตัวเดียวเลยโฟอาร์มหน่อยโฟอาร์มหน่อย โอ้ยเฮียโดน เฮียโฟ เบนบอกเฮียเลย ยกหินยกเอาขำขำขำได้ไหมสัตว์ ขำคุยอะไรสัตว์ขำคุยอะไรมาดิมาดิ ไป ช็อตอีกข้างนั่นแหละเพื่อความเท่าเทียมไม่สองหน้าเท่ากัน ไม่ต่างกันเออผมเห็นคนขอ God of War มาด้วยเดี๋ยวผมจัดให้ God of War จัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ God of War มามามา ขอหลบไปก่อน หลบไปก่อน หลบไปก่อน มา ควันขึ้นแล้วสัตว์มึงขายไก่ย่างใช่ไหมควันมึงขึ้น โอ้ยเฮียจังหวะแม่งทุบแม่งโดนผมพอดี จะงัดหน้าใครครับจะงัดหน้าใครครับ มาเด มึงปล่อยขึ้น shockwave กูจะช็อกหน้ามึงเหมือนกันแลกกันไอสัตว์ โอ้ยขยันปล่อยพลังมาจริงๆเลยเฮ้ยหลบหลบหลบ มาเดมาเด เฮ้ยนี่ อืมอืม ไอ้เหี้ยเลือดมึงเยอะจังวะ มาเดมาเด ซัดไรน้องซัดก็ซัดไม่โดน ขออีกสักรอบได้ปะล่ะโดดมาซัดไปที่มือซัดมันไปที่มือซัดมันไปที่มือ ขยันปล่อยเหลือเกินเนาะแสงเลเซอร์มึงดูกูจะปล่อยใส่หน้ามึง <laughs> อ้อยไอ้เหี้ยโดด มาเลยครับทุบมาทุบมาทุบมา ทุบมาสิ จังหวะรอโอ้ยเหี้ยโดน ไอ้สัตว์ไม่โดน เอาเดเอาเด เอา ปล่อยแต่ขึ้นช่องเว็บซัดซัดอืมมาแล้วมาแล้ว ทรงเนี้ยอาการอย่างเงี้ยมาแล้ว เอาแล้วครับ กดอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมเอ้ย ทุบรัวๆสี่เหลี่ยมอย่ากดพลาดนะกดพลาดนี่มีฮาเลยนะ อย่าพลาดอย่าพลาดเป็นพอ สามเหลี่ยมอืมโฟอาร์มทันบิดมือไปทีนึง กดโอ กดอะไรอีกสี่เหลี่ยม ซัดหน้าหายไปดิ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปต่อกัน part ห้าเลยนะครับผมเอ้ยโยสวัสดีครับวันนี้อยู่ผม LKT วันนี้เราอยู่ใน เอ็น เท็น part ที่ห้าแล้วนะครับผมแน่เราเดินทางกันมาถึง part ที่ห้าแล้วซึ่งก็ต่อ มาจาก part ที่สี่นั่นเองครับ ไป วันนี้ได้ Cannonbolt ด้วยนะครับเป็นฮีโร่ขวัญใจประชาชน มาดิสัตว์ Cannonbolt ทำอะไรได้วะ อ๋อหมุนแล้วซัดหน้ามึงได้ไงหมุนแล้วมันซัดหน้ามึงได้ไง หมุนแล้วมันซัดหน้าได้ไง มาดิมา ตบไปทีหนึ่งจุกเลย ถือกระจุกอะถือกระจุกอะถือกระจุกอะ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ อืม หมุนอัดหน้าวิธีหนึ่งมาดิ โอ้เยอะเยอะเยอะมาดิ มาดิครับ เฮ้ยเคนโบก็โกงมากเลยนะ อัดหน้าวิธีหนึ่งจุกเลยดิ จุกไปดิสัตว์ อ้าวเบนเทนถอยธรรมดาก็แตก เออโฟอาร์ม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  โฟอาร์มไอ้เหี้ยมาแล้ว มาดิอืม ยกก้อนหินแล้วก็ทุ่มหน้าไปทีนึง ต่อยไป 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 มาได้พลังอะไรผมไม่สนแล้วจังหวะนี้ กูบ้าพลัง เอาเอายกแล้วเฟียงเฮ้ยมันกดโอได้แล้วเอ้ยทุ่ม สายทุ่มประจำเปื้อมาดิ อืมทุบไปทีหนึ่ง หัว ไอ้ยังอัด ไอ้เหี้ยท่ายังอย่างเท่อะยังชอบเลย มาดิ มาดิสัตว์เดี๋ยวกูจะทุบหน้ามึงให้ มาดิมาดิ ไอ้ยัง เดี๋ยวมึงเจอหมัดเฟี้ยงควาย หมัดคู่ไม่โดนใครไอ้ โอ้โห เหวี่ยงอัดไปที่ ตอนนี้ต้องหลบก่อนครับเอ็กซ์ลาเรสต้องมาแล้ว เอ็กซ์ลาเรสลูกพ่อเอ็กซ์ลาเรสมาแล้ว สวัสดีครับฟาดเขาเรียก สละเอ็กซ์ลาเรสฟาดหางไม่ใช่จระเข้ฟาดหางถึงมันจะคล้ายๆกันก็เถอะ ไอ้เฮียนี่ก็ขยันปล่อยจริงๆโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใน part ที่หกแล้วกันนะครับ โอ้ย